สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วกับ เนาะหลังจากที่เราแบบได้ทำ react คลิปของน้องโอมน้องฟลุ้คไปหนึ่งคลิปก็มีเพื่อนๆหลายคนก็แนะนำมาว่าเอ้ยแบบเอ้ยอยากให้ทำอีกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ อืม
ทยอยหาคลิปเพิ่มเติมของน้องโอมน้องฟลุ้คมาดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นSpecial Scoop 5 คำถามวาเลนไทน์กับโอมฟลุ้คคู่ที่บอกเราว่าทุกวันคือวันวาเลนไทน์
อืม โอ้โฮ จะหวานขนาดไหนล่ะเนี่ยอืม
เป็นไง เป็นไงโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูความน่ารักของน้องโอมน้องฟลุ้คกันนะคะ ไปเลยค่ะ Hello Asian 5คำถามมา
Hello Asian
ตัวน้อยอ่ะ
อืม ฟลุ๊คแบบหน้าหวานมาก
เด็ดในฝัน
ก็ผมว่าการเดทกันคือเราต้องไปในที่ที่เราอยากไปแล้วก็ไปแล้วสบายใจแล้วมีความสุขอะครับผม
ไปกับน้องก็สบายใจหมด
ที่เรารัก
อืม
สำหรับฟลุ๊คอะครับเดทในฝันก็คงเป็นจริงๆเราไม่แน่ใจว่าแบบไหนคือเขาเรียกว่าการเดทคือจริงๆการที่แบบ นั่งพูดคุยกันก็อาจจะเป็นการเดทคือเหมือนที่โอมบอกแหละคืออยู่กับคนที่เราสบายใจ
ตัวห่างกันแบบ
ที่เรารัก
คืบเลยเนาะ
อื
การเดทที่แบบในฝันของเราแล้วต้องมีอะไร
ม
แต่พี่โอมตัวใหญ่จริง
ดราม่าก็คือ
หมอ
มีแค่นั่งคุย
ตัวเอ้ยไม่ต้องสูง
กันชิวๆก็ถือว่าเป็นเดท
สามสิ่งประทับใจที่เคยทำให้กัน
มีเรื่อง ความใส่ใจครับใส่ใจ การ take care ครับผมการแบบว่าให้กำลังใจกันนะแล้วก็ ผมคุยก็นะเป็นเรื่องที่สำคัญ อยู่ด้วยกันนะครับผม
สามเรื่อง เหมือนกันครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องแบบว่าพี่โอมเป็นคนที่แบบใส่ใจ
ดีๆนะ
พูดดีอยู่แล้วพี่โอมเป็นคนที่ใส่ใจใช่ไหมครับแล้วก็เป็นคนที่แคร์ทุกคนไม่ใช่แค่เราแคร์แฟนคลับทุกคนแคร์คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็น
ยูจู
เดี๋ยวจะโอ๊ย
เขาเรียกว่า ยังไงเป็นคนเขาเรียกว่าจิตใจแบบ จิตใจดีอ่ะ
ใจพองโต
เออจิตใจดีเรารู้สึกว่าแบบอยู่ใครอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบทำไมดีจังเลยอะไรเงี้ยครับเป็นผู้ชายที่แบบ perfect
อ๋อ <laughs>
อันนี้ของฟลุ้คอันนั้นของพี่โอม
นึกถึงยาดมนะ อันนี้ของฟุกฟุกเป็นคนที่ติดยาดม
ไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่ก็ดมบ้างแต่ช่วงหลังๆมันก็จะชอบดม
มีทุกแบบเลยทั้งแบบว่ากระปุกแบบหลอดแบบอะไรเนี่ยของฟุกยาดมของฟุกเสมอ
อ่า พี่โอมเหรอยากจังเลยอะพี่โอมอะอะไรที่จะนึกถึงพี่โอม เนี่ย
นึกนะน้องนึกกัน
อืม
เดี๋ยวเราต้องเริ่มมองของรอบข้างแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs>
ปกติพี่โอมชอบอะไรชอบพกอะไร ติดตัวที่ใช้ตลอด
ปกติเราอยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วนาย
คิดไม่ออกเลยอะ
โอ๊ยกดกด
ไม่รู้เลยเหรอ
เราก็
กด
นายรู้
นึกไม่ออกไงว่าจะเป็นอะไรครับ
มันเป็น
นึกไม่ออกหา มือถือ
ของ
ของ
รองเท้า <laughs> รองเท้าก็ได้ครับผมก็จริงๆรองเท้าพี่โอมก็จะไม่เหมือนของคนอื่นเพราะว่าพี่โอมคือเขาจะเป็นรองเท้าไซส์พิเศษ
<laughs>
ครับผม
เพราะว่า
ใหญ่ครับ
เท้าเขาจะใหญ่อะไรเงี้ยคือแบบว่าค่อนข้างจะหายากแล้วเราก็เลยแบบ
อ๋อแต่มื
อืม
ออะไรน้องโอมก็ใหญ่เนาะ
เน้นรองเท้าพี่โอมนะอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อืม
ไม่มีใครใส่ไซส์นี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะอย่างฟลุ๊คก็แบบโอ้โหไซส์40 39 40พี่โอมเท่าไหร่46
46
โอ
โอ้
แต่ว่าจะไประเบิดรองเท้าฟุกเลย
้ ใหญ่จริง
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ถ้าเรา
<laughs>
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นั่นแหละก็คงจะเป็นรองเท้าที่ครับ
46เขาใหญ่มาก
อื มอืมอืม
วาเลนไทน์ปีนี้ต่างจากปีที่แล้วไหม
วันวาเลนไทน์
เราไปอัดหนัง อัดคลิปครับผมอัดคลิปถ้าจำไม่ผิด ใช่อัดคลิป คลิปเขาเรียกว่า หนังหน้าโรง
อ
ใช่ใช่ไหม
๋อช่วงวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับใช่ไหมอ๋อถ้าจำไม่ผิดนานครับ
ใช่ครับวันวาเลนไทน์เลย
น้องหน้าหวานเนาะ
อืม
ใช่ครับ
พี่โอมก็หน้าแบบ
ปีนี้ก็คงจะ
หน้าดูแบบคนแบบ
หน้าเหมือนหน้าใช่เขาเรียกอะไรนะ
คมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะแบบอาจจะแบบ
มีแนวเป็นของตัวเองหน้าแบบ
เออเออ
ทำงานหรือว่าอยู่
มีสไตล์
เออมีสไตล์อ่ะเออหน้ามีสไตล์
ปาก ปากพี่โอมอ่ะมีตรงเนี้ย
ปีแหละปีที่ผ่านมาเลย
อืม
มันมีแบบ
ทุกวัน
มีรอยยิ้มรอยอย่างเนี้ย
ทุกวันวัน
ทุกวันเป็นวันวาเลนไทน์
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนคือเราก็คือมันไม่ใช่ว่ากับพี่โอมคือมันกับทุกๆคนนะเนาะเราบอกทุกคนว่าแบบไม่ว่าจะเป็นวันอะไรเราก็แบบทวีตทุกคนเหมือนเป็นวันปกติทั่วไปครับ
อืมพี่โอเนี่ยปากพี่โอมีตรงเนี้ย
อยากขออะไรเออใช่
ถามว่าขออะไรเหรอครับผมก็ ขอเลยใช่ไหมฮะจริงๆก็มันเป็น ก็ไม่รู้จะขออะไรนะครับก็ขอให้พี่โอมเป็นคนที่น่ารักแบบนี้แล้วก็มอบความรักให้กับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปไม่ใช่แค่กับเราแล้วก็กับทุกๆคนแฟนคลับทุกๆคนอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าทุกๆคนคงรับรู้ถึงความรักที่พี่โอมมีให้กับทุกๆคนอะไรเงี้ย
อืมอืม อื
อ
ครับ
ื
ม
ม
ถ้าพี่โอมขอพี่โอมก็ขอให้น้องฟลุ๊กนะครับแล้วก็แฟนๆทุกคนมีความสุขนะครับผมคืออย่างที่บอกว่าปีนี้ก็
พี่ฟุกถ้าเปิดเหม่งนี่คือตายกันบ้างนะเนี่ย
อืม
ถ้าทำผมแบบไอ้น้องโอมอะถ้าเปิดเหม่งอะ
ใช
เปิดผม่หน้า
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญต่อไปเลยครับ
อืม
โอ้โห ขอให้มีความสุขน่ารักอ่ะ
เออ Happy Valentine Day
Happy Valentine's Day น่ารักเนาะ
อืม อืมจริงๆหน้าเขาแบบหน้าน้องโอมอะเก๋นะ
อืม ใช่เออเออจะพูดว่า
คือเขาแบบหน้าเก๋อะ
หน้าเก๋คือหน้าเขามีแบบ
จมูกตาคือเป็นเอกลักษณ์มากเลยจมูกจะ
เออ
feel แบบ ทรงไม่ฝรั่งแต่แบบเป็นทรงไทยแต่ไม่ใช่แบบ
คือจะบอกว่าหน้าน้องโอมอ่ะเหมือนแบบพระเอกห้อง
พระเอกไทยโบราณ
พระเอกโบราณก็ได้แต่พี่อะมองว่าเขาหน้ามีสไตล์แบบเหมือนพระเอกฮ่องกงอ่ะ
แต่ก็ไม่กับโบราณ หน้ามีแบบ เออเหมือนบาง
หน้าเหมือนพระเอกใต้
อะไรพระเอกโซนนั้น
พระเอกโซนนั้นน่ะคือแบบเป็นแบบ โกดาราอินเตอร์หน้าอินเตอร์อ่ะ
แต่ว่าเรามีความรู้สึกเหมือนแบบเขาอะมีความทำให้เรานึกถึงวรรณคดีไทยที่เราอ่านอะ
อื
feel แบบ
ม
เหมือนเราอ่านแบบเพชรพระอุมา
อ๋อเอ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 อ
มีความแบบแงซาย อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เป็นความแบบ มีความคมแบบหน้าไทยแบบมีพอยิ้มแล้วเดี๋ยวแบบจะมีรอยอะอย่างเงี้ยคืออธิบายไม่ถูกมีรอยแบบรอยยิ้มรอยแบบรอยขอบยิ้มอะ
อืม อืมแต่
แล้วก็จมูกสันจมูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่คือโดยรวมแล้วคือน้องหล่อแหละแล้วเรา
รอรอ
แล้วน้องหล่อเออหรอแล้วน้องฟลุกก็
เรามีรูปเซลฟี่ด้วยนะ น้องฟุกน่ารักตัวน้อยน้องยิ้มแบบยิ้มแล้วสดใส
น่ารักอ๋อหน้าหวานมากหน้าหวานมากอืม
เนาะ หน้าแบบน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูน้องฟุกแสดงละครเก่งมากแสดงแบบเข้าถึงบทบาทมากมากจนแบบ
อืมอืม
มากอะแล้วเราพลิกแบบจากอีกเรื่องไปอีกเรื่องคือสลัดภาพหลุดไปเลย
อืม อืม
คือเราจะไม่มีภาพแบบเหมือน feel แบบติดภาพอะระหว่างแบบเคยแสดงเรื่องนี้พอมาอีกเรื่องนึงเรายังติดภาพแบบสมมุติแบบคุณชายเรื่องที่เป็นคุณชายบทนี้แบบแสดงเป็นนักธุรกิจแต่เราติดภาพแบบความคุณชายคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องฟุกไม่แบบพอเปลี่ยนเรื่องปุ๊บแบบเปลี่ยน character เปลี่ยนเลยเก่งน้องแบบเก่ง
อืม ก็คือเปลี่ยนไปเลยเก่งนะ อืมถ้าอย่างนั้นนะอืม
ก็เป็น คลิปน่ารักน่ารักของพี่โอมและน้องฟลุกนะคะกับวาเลนไทน์คือทุกวันอะไรนะทุกวันคือวาเลนไท
ทุกวันคือวันวาเลนไท
น์
น์
ก็สำหรับใครที่มีคลิปอันไหนของน้องโอมน้องฟลุกอยากจะแบบ ให้มันเรามาดูกันเพราะจริงๆอะเราไม่ค่อยมีเวลาดูจริงเลยแบบไม่มีเลยไม่มีเลย
ใช่ เราต้องรบกวนให้เพื่อนๆแนะนำแหละอืม
ถูกให้เพื่อนๆแนะนำมากันนะคะคอมเมนต์กันด้านล่างแปะลิงก์ไว้ให้ได้เลยเดี๋ยวจะตามมาทยอยแบบกดดูกดดูกันนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปแบบน้องโอมน้องฟลุกคราวหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ